สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่จะมาล้างกระทะเหล็ก เรามาดูกันว่าล้างกระทะเหล็กแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ใช้ฟองน้ำธรรมดานี้นะคะ ล้างน้ำก่อนให้สะอาด คือเราจะไม่มีน้ำยาตัวอื่นผสมเลย อันนี้ก็ล้างน้ำไป คราบสนิมเยอะแยะ ใช้อันนี้นะคะ ขัดไปเรื่อยๆค่ะให้สนิมหมด ทุกคนจะสงสัยว่า ล้างกระทะเหล็ก ให้หมดคราบสนิม ล้างแบบนี้ได้ด้วยเหรอติดตามดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ แม่จะทำให้ดู หลายๆครั้งเลยหลังจากที่แม่ทำกับข้าวทำอาหารเสร็จแล้วแม่จะมาล้างด้วยวิธีนี้แล้วก็ดูกันต่อไป ว่าคราบสนิมจะหายหรือไม่ แค่นี้พอค่ะ เป็นมันสะอาดดี ไม่มีใครเชื่อค่ะ ว่าล้างแบบนี้ได้ด้วยเหรอ มาพิสูจน์กันค่ะ อันนี้ล้างครั้งที่หนึ่งนะคะแขวนไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวกระทะแห้งแล้วมาดูกันมีคราบอีกไหม นี่นะคะ จะสังเกตเห็นว่าล้างครั้งแรกสนิมเหลือแค่นี้เนื่องจากว่าคราบสนิมเนี่ยสะสมมานาน ล้างแค่นี้พอ ฟองน้ำล้างน้ำให้สะอาดก่อนเพื่อจะไม่ให้มีน้ำยาล้างจานตัวอื่นปนเปื้อน ใช้ตัวนี้เท่านั้น มาดูกัน ล้างไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อไปเนี่ย คราบสนิมจะหาย แล้วก็จะไม่เป็นอีก แล้วกระทะก็จะลื่นมาก ลื่นเป็นเงา มากยิ่งขึ้นกว่าธรรมดา ข้างหลังแม่ก็ล้างด้วยเพราะว่าบางครั้งข้างหลังก็มีคราบสนิม แต่ล้างด้วยตัวนี้แล้วจะ ค่อยๆลดลง แล้วก็จะหายไป ล้างให้สะอาดแล้วแขวนไว้ค่ะ นี่ค่ะหลังจากล้างครั้งที่สองแล้ว แม่จะเอาทิชชู่เช็ดดู ว่าสะอาดดีไหม ตอนนี้จะทำกับข้าวเห็นไหมคะ สะอาดดีด้านหลังไม่มีคราบสนิมเลย มีบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวล้างต่อไปจะหาย โอเค เดี๋ยวเรามา ผัดกับข้าวกันแล้วก็แม่จะล้างกระทะให้ดูอีกรอบหนึ่ง กระทะเหล็กเนี่ย ทำความร้อนได้ดีผัดกับข้าวก็อร่อยผัดก๋วยเตี๋ยวก็จะหอมมีกลิ่นหอมนะคะ เดี๋ยวแม่จะล้างให้ดูอีกที หลังจากผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะล้างอีก คราวนี้แม่จะล้างอีกรอบนึงนะคะ นี่หลังจากผัดกับข้าวแล้ว ล้างขัดขัดขัด ขัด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 ตรงไหนที่เราเห็นว่ามัน ไม่สะอาด กระทะติดอะไรก็ล้างขัดไปตามใจชอบเลย หลังจากล้างเสร็จแล้ว เอาผ้าเช็ดหน่อยก็ดีค่ะหรือจะเอาทิชชู่เช็ดก็ได้ แล้วถึงจะแขวนทำให้แห้งเร็วขึ้นความชื้นจะน้อยลง ข้างหลังนี้ถึงไม่เช็ดก็ไม่ขึ้นสนิมแม่ก็แขวนไว้ เดี๋ยวมาดูครั้งต่อไปอีก กระทะที่แม่ล้างเนี่ยเห็นไหมคะคราบสนิมจะหายไปหมดเลย เห็นไหมคะเดี๋ยวแม่จะเอาทิชชู่เช็ดให้ดู ว่ามันยังดำไหมเราล้างสะอาดแล้วแม่จะเอาทิชชู่เช็ดให้ดู เห็นไหมคะ ไม่มีคราบดำสกปรกเพราะฉะนั้นการทำอาหารของเราก็จะดีต่อสุขภาพ ให้ล้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราทำอาหาร ใช้น้ำยาล้างจาน ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆคงสงสัยแล้ว เอ๊ะน้ำยาล้างจานอะไร แม่ก็จะมาบอกสิ่งดีๆโดยที่แม่ไม่ได้หวังประโยชน์นะคะแล้วก็ไม่ได้ผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นแม่ไม่ได้เป็นผู้ขายแต่แม่เป็นผู้ใช้แล้วแม่เห็นว่าดีแม่ก็เลยมาบอกต่อ อันนี้ค่ะ Dish Drop Dish Drop นะคะ ของ Amway ค่ะ อันนี้แม่ซื้อของออนไลน์ค่ะก็ราคา200กว่าบาท วิธีการใช้ไม่ใช่มันเข้มข้นมากนะคะ วิธีการใช้แม่เติมน้ำยาล้างจานเพียงแค่นี้ แล้วก็เติมน้ำเปล่าเพิ่มเข้าไป นะคะเวลาใช้ก็ใช้แค่2ช็อตเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะเห็นไหมคะเงาด้วยสะอาดด้วย ลดภาระการล้างคราบสนิมจากกระทะเหล็กไปได้อย่างดี นะคะโอเควันนี้แม่มาแนะนำเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ